กัดลูกปลาในป่านะ น้ำบานเลยครับกัดลูกปลาอยู่ในป่า อุ้ย กัดรังอยู่ในป่าเปล่าไม่รู้นะครับ กัดหลายทีนะตรงนั้นอ่ะ กัดอยู่ที่เดิมนะ ยัดเข้าไปในซุ้มไม้นะครับ เผื่อมีตัวซุ่มอยู่ในนั้น ตาม ดันน้ำตามมา โอ้ยดันน้ำตามมา ดันน้ำตามมาไม่กัด โธ่ อุ้ย อ้าว ปลาตามมามองไม่เห็น อุ้ย ปลาตามมาข้างหน้าเลยครับมองไม่เห็น ไม่ทันได้ดูนะเมื่อกี้นี้ กำลังหันไปดูปลาป่ากัดอยู่ในป่านะ โอ้ย ตัวขึ้นน้ำ ตามมากัด ตามมากัดครับ โดนจนได้ครับ ตามมากัดโดนจนได้ ตีตื้อๆครับซ้ายมั่งขวามั่งโดน โอ้ย ทางนี้ เจอไซส์แบบ ห้าวๆอ่ะเช้านี้นะ ตีย้ำๆไปเรื่อยๆครับซ้ายทีขวาทีตีย้ำๆไปนะครับ ก็มีขึ้นน้ำเรื่อยๆนะครับแล้วก็กัดลูกปลาในป่านะกัดอีกแล้ว กัดลูกปลาอยู่ตามในป่า หลายตัวนะครับเดี๋ยวกัดเดี๋ยวกัดนะ เสียงนี่สนั่นป่าเลยเช้าๆ เราก็ใส่ตีตื้อๆย้ำๆนะครับออกมากัด แบบนี้โอ้โหเข้าเบ้าตาเลยตัวนี้ โอ้ นี่ ก็ไซโลกว่า นี่ครับ ไซโลกว่า กัดกบยางแอร์ไลน์ครับเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับก่อนหน้านี้ใช้เป็นสีดำ โดนไป2แต้มครับเปลี่ยนสีแดง บ้างก็ตีตื้อๆย้ำๆโดนเลยไซส์รับแขกครับ โลกว่าไซส์กำลังห้าวเลยไซส์นี้ กัดกระจุยกระจายครับเช้านี้อากาศร่มๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ก็เป็นหมายเด็ดอีกหมายหนึ่งนะครับตรงนี้คือเข้ามาทีไรก็โดนนะครับ ถ้าใครเคยดู ในคลิปที่ผมเคยลงไปใน YouTube เนาะ ก็จะเห็นนะครับว่าหมายเนี่ย โอ้โหสนั่นหวั่นไหวกัดไปหลายตัวมากโอเคครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบยางแอร์ไลน์ครับผม เช้านี้แต้มที่3ครับ สุดยอดมากครับผม